พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อคูมพันธ์ตุลากัน วันนี้กินต้มแซ่บ กุ้งเต้น หมกปลาซิวน้อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ต้มแซ่บก็คูมพันธ์ก็หั่นเป็นชิ้นๆให้พ่อกินแบบสะดวกสะดวกค่ะ นี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆน้อยๆให้เรา อันใหญ่ๆค่ะ กินบ่ได้ค่ะบ่ต้องกินค่ะพ่อ นี่ค่ะ หนูหั่นชิ้นเล็กให้แล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องคูมพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ปลาซิวน้อยพ่อปลาซิวติดกุ้ง กุ้งเต้น กุ้งเต้น กินไปเลยค่ะ ต้องกินสักหน่อยแหละ พอแซ่บจะคำสองคำ นี่ค่ะน้ำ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 
<coughs>
อืม
จำเขาเป็นไหลรถ
อืม กินน้ำพ่อกินน้ำลองลงไป อันนี้ไม่เอาเหรอพ่อไม่ซดเหรอ อ่ะ เอาที่สะดวกเลยค่ะ จะใช้ช้อนไหนก็ใช้เลย ต้มขาต้มแซ่บขาหมูคูมพันต้ม ต้มหมู ต้มขาหมูเลยค่ะ แล้วก็มาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดประมาณสามน้ำเลยค่ะ แล้วเราค่อยมาทำต้มยำต้มแซ่บ แล้วก็จะอร่อยน้ำต้มนี่ก็จะอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อครูอำพันธ์ตุลากันเด้อค่ะ ที่ไอ้จากสารตะกร้านั่นแหละค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านถามว่าผู้ใดน้อนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยพะนะว่า พ่อครูอำพันธ์เด้อค่ะ คนนี้พ่อครูอำพันธ์พ่องามชมชื่นค่ะ ที่ครูอำพันธ์มาออกวิถีการดำรงชีวิต การจักสานตะกร้าสืบสานภูมิปัญญาไทย ภูมิภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ